สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสาวชัยภูมิมาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้วันที่หนึ่งขอให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆมื้อนี้ยายสิมา
Told me it was gonna be two of you.
เว้า เรื่องว่ายายมาอยู่มามาใช้ชีวิตในต่างแดน
Drop that cannon.
จั่งใด
Just talk.
พ้อคุณตาอยู่ไสรู้จักกันมาโดนปานใดจั่งค่อยได้มาอยู่
Cost you some money.
กับคุณตาอยู่ แอล เอ เนาะ ค่ะเนาะ
I don't know what you have is worth anything.
คือว่า
It's worth what I say it's worth.
ยาย เล่น เว็บไซต์หาคู่เนาะ ไปพ้อเลาก็คุยกัน
I understand you're looking for a white girl.
ก็คุยกันได้ ปีหนึ่ง
That's right.
แล้วก็
Yeah.
ไปหาอยู่เมืองไทย
Well, it's
ใช้ชีวิตนำกัน ห้าเดือน
come to my attention that a
แล้วก็ตัดสิน ใจเฮ็ดวีซา
shipment of young girls has arrived hereabouts,
ให้ จ้าง จ้างเอเจนซีอยู่ในกรุงเทพเด้อค่ะ
and among them is a white.
เฮ็ดวีซา
Now you take the
เค วัน วี ซาคู่หมั้นค่ะเพื่อที่ว่า
browns and yellows.
จะ
Find those got any trouble.
ได้มาแต่งงานอยู่พี้
But white skin costs.
ยายหา ก็มาได้
And I hear that's your market.
เดือนกว่าหนึ่ง
There's a particular one we want.
ยังบ่ทันได้แต่งงานเลยค่ะ
This could be her.
ได้
We have to look first to be certain.
ได้มาตั้งแต่วันที่สิบ
She's been raised by the Indians, I understand.
สิบสามกุมภา
But her skin's white enough.
แต่เดือนเดือนกว่าแล้วล่ะ
First we see her, then you get your money.
เพิ่นให้ มาแต่งงาน
You got a hard bargain.
ภายในเก้าสิบมื้อ
In there.
เมื่อเราเดินทางมาเหยียบสหรัฐ
You old man.
แล้วก็นับเลยมื้อแรก ภายในเก้าสิบมื้อคุณต้องแต่งงาน ถ้าเกิดว่าคุณบ่แต่งงาน คุณก็โดนส่งตัวกลับเมืองไทย ตอนนี้คุณตาเลากำลังเดินเรื่องแต่งงานอยู่ค่ะ ให้ทนายเนาะ ให้ทนายเฮ็ดกรีนการ์ดให้ เลาจ้างทนายอีกแล้ว <laughs> จ้างอยู่พี้ล่ะ แล้วก็จ้างทนายเนาะว่ายายเว้าภาษาบ่เป็น เว้าบ่เก่ง หักมาเนาะค่ะเนาะ ใจ ใจมันรักใจมันอยากมาเนาะ แบบมันมีโอกาสอะเนาะ เรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องมา เราก็บ่ทิ้งโอกาสไปเนาะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเดินสายฝอเด้อค่ะ ให้มีความตั้งใจ มีมานะ แล้วความสำเร็จก็อยู่บ่ไกลดอกค่ะ คือยายนี่ล่ะ
Not me.
เดี๋ยวคลิปหน้ายายสิเว้าให้ฟัง ว่า
Couple of lousy greenbacks.
ไปยากมายากจั่งใดมาฮอดพี้
Yeah, well, if anything happens to my brother, I'll come back here and I'll kill you myself.
เว้าภาษาบ่เป็นแต่ยายก็มา
You'd be doing me a favor.
ยายมาได้จั่งใดผู้เดียว
A big favor.
งึดบ่ เพื่อนเพื่อนมึด เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายขอตัวก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ ขอให้ถูกหวยโชคดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ๊าย